ธรรมชาติสดใส ชีวิตสุขสันต์ เหมียวเหมียวอยู่ร่วมกันยังมีความสุข สนุกสุขใจ เหมียวเหมียวพุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง เด็กๆทั้งหลาย อยู่กันเล่นกันด้วยความรักความสามัคคีอยู่ดีมีสุข หลากหลายชีวิตด้วยกันทั้งเหมียวเล็กเหมียวใหญ่ ที่ต้องมี ชีวิตที่มาอยู่ร่วมกัน ทั้งๆที่อยู่กันเกิดมาคนละครอบครัวคนละที่คนละทาง มาอยู่ศูนย์รวมในวัดร่วมกันเป็นพี่เป็นน้อง ร่วมรักสามัคคีกันได้อย่างดี มีอาหารการกินจาก เอฟ ซี ผู้มีเมตตาส่งมาให้รวมทั้งค่า ดูแลเรื่องการเป็นอยู่ ทำวัคซีนทำหมัน โรคภัยไข้เจ็บก็ขออนุโมทนาบุญขอ อำนวยพรให้กับทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาร่วมโลกกับเรา ได้มีชีวิตที่ อยู่ได้ตามกาลเวลาแห่งชีวิต ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงอำนวยพรให้กับทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ